สวัสดีค่ะ วันนี้ตามเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามจะพาทุกคนไป ร้านตัดผมญี่ปุ่นใน düsseldorf เนาะ ก็วันนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันนะคะ
วันนี้เราใช้บริการรถสาธารณะกันนะคะ ก็จะมีใช้รถเมล์รถใต้ดิน แล้วก็มีการเดินค่ะ นี่คือบรรยากาศของรถเมล์นะคะ ที่นั่งเข้าไปในเมือง วันธรรมดาเวลา เก้าโมงไม่มีคนเลยค่ะ และนี่รถเมล์กำลังขึ้นทางด่วนนะคะ ส่วนเราก็จะดูว่าต้องต่อที่ไหนนะคะ ต่อไปต้องรถไฟใต้ดินค่ะ และนี่ก็คือรถไฟใต้ดินนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ แทบจะไม่มีผู้โดยสารเลยนะคะ เวลานี้คือคนทำงานกันทั้งนั้นเลย ไปนั่งรถไฟใต้ดินเข้าไปในใจกลางเมืองกันค่ะ จากนั้นเราก็เดินจากสถานีนะคะ ใช้เวลาประมาณ แปด นาทีก็มาถึงร้านตัดผมที่ทำนัดไว้แล้ว และนี่ค่ะ คือโยดา ร้านตัดผมที่เรามีนัดวันนี้นะคะ ตอน สิบ โมง กดออดที่ป้ายนะคะ เราถึงจะเดินเข้าไปข้างในได้ นี่คือภายในร้านตัดผมค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่เป็นร้านตัดผมญี่ปุ่น ซึ่งมีความเป็นมินิมอลขั้นสูงมาก มาชมกันค่ะ นัดไว้เช้าสุดเลยนะคะ สิบ โมง ก็มีลูกค้าแค่ สอง คนเท่านั้น พนักงานก็มีอยู่แค่ สาม คนค่ะ ภายในร้านจะตกแต่งด้วยความเฟอร์นิเจอร์ที่น้อยชิ้นมาก มีแค่เป็นไม้นะคะ แล้วก็นี่คือวิวจากห้องสระผมซึ่งมีอยู่แค่เครื่องเดียวนะคะ เป็นเก้าอี้ที่มาจากญี่ปุ่น เป็นโซฟานั่งนุ่มสบายมากค่ะ และนี่ก็กระจกบานใหญ่นะคะ เก้าอี้ที่ให้ลูกค้านั่ง ด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะทำงานของพนักงานค่ะ ที่นี่ใช้ไดร์เป่าผมของไดซอนนะคะ ผมให้น่ารักมาก ตัวเล็กๆค่ะ ผู้หญิงญี่ปุ่น ใช้เวลาตัดทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แค่สระแล้วก็ตัดผมแค่นั้น
And uh,
It's mud
and
นี่ค่ะสินค้า นำเข้า
hair wax. This is Milko, Japanese maker.
ที่เขาบอก ว่า เอามาจาก ญี่ปุ่นนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ
Uh, which one is
ทางขวามือตรงนี้ นี่ค่ะ สุดท้ายก็จัดแต่งทรงผมให้นะคะตอนเสร็จแล้ว และนี่ค่ะ ใส่ใจทุกละเอียดเลยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่าตัดผมคือ หกสิบ ยูโร ให้ดูนะคะว่าร้านใช้ของอะไร ค่ะ วันนี้ตามขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.